ระเบียบออกกฎหมายมาว่า ห้ามสวหรือสสช่วยหาเสียงนี้ในกับผู้สมัครในพื้นที่เนี่ย ความเห็นของท่านเป็นไงบ้างครับ
เออผมว่าผมว่าในเมื่อมันเป็นมติของกกต.พวกเราก็ต้องเคารพ นะครับเขาก็ต้องดูว่า เอ่อกฎหมายที่ออกมาแล้วเนี่ยมันจะต้องมีความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย นะครับทั้งผู้ทั้งทั้งสองฝ่ายกับผู้สมัคร เราก็ต้องเคารพต้องต้องทำตามนะครับต้องทำตาม
ครับ แล้วตอนนี้ทราบว่าทางหลานมีหลานสาวเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยตอนนี้มีการ ได้ติดต่อไงบ้างครับว่าพูดคุยว่าไม่ไม่มาช่วยหาเสียง
เอ่อหลานสาวก็ก็เป็นห่วงบางทีก็เป็นห่วงถามว่าคะแนนเสียงเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าจะมาจะมาช่วยจะมาเดินอันนี้ไม่กล้าเพราะว่าเรา เราก็บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเราจะทำกันเอง
อืม
เอ่อกลัวว่าเดี๋ยวจะผิดพรบเลือกตั้งเนี่ยมันจะยุ่ง
อืม
นะครับเขาก็ บางทีขนาดแขกมาให้กำลังใจเขาอยู่ในบ้านเขายังไม่กล้าออกมาเลย
อ่า
นะครับ
อืม
เป็นที่รู้กันอยู่ว่าอันนี้มันคือมันผิดเดี๋ยวโดนร้องเรียนมาแล้วเดี๋ยวจะจะจะเสียหายครับ
หลังจาก อืม อืมแล้วกรณีคู่กรณีคู่คู่แข่งที่อยู่ พรรคของคุณสาธรหนองเตยเนี่ยตอนนี้เป็นไงบ้างครับตอนนี้
เอ่อ ของน้องสาธรน้องของคุณสสสาธิตก็ ก็เขาก็รณรงค์อยู่นะเขาก็เดินหาเสียงเท่าที่รู้ก็เขาก็ไม่หยุดหย่อน ก็พยายาม นะครับเขาก็พยายามส่วนผมผมก็พยายาม
ครับอืม
ก็สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ เอ่ออยู่ที่ประชาชน
อ่า
นะครับจะตัดสินให้ใครก็ต้องยอมรับนะครับ
เมื่อสาธิตไม่สามารถมาช่วยหาเสียงคุณสาธรได้ไม่ทราบว่าตอนนี้หมายว่า ไอการหาเสียงของเราก็เบาใจขึ้นนี้เราได้เปรียบมากขึ้นไหมครับ
เอ่อ ผมว่า ของน้องสาธรเขาก็มีเครือข่ายนะครับเขาก็มีเครือข่ายเหมือนของผมนี่แหละของของเราก็มีเครือข่ายเพียงแต่ว่า เอ่อที่ผ่านมาเราไม่ทิ้งเลยนะครับทีมงานผมนี่ไม่ทิ้งไม่ทิ้งพื้นที่ ทำมาตลอด ส่วนฝั่งโน้นผมก็ไม่รู้ว่าว่าเขาทำเหมือนเราหรือเปล่าแต่ของเรานี่เรามั่นใจนะครับ กฎอะไรที่ออกมาออกมาเถอะไม่เป็นไร เรารับได้หมดเนื่องจากว่า ฐานเราทำไว้ค่อนข้างจะจะมั่นคงพอสมควร ครับ
แล้วยังมั่นใจไหมว่าคุณสาธิตจะไม่ช่วยหาเสียงคุณสาธรนะครับ ดูความเห็นแล้วนะครับ
เอ่อผมว่าน้องสาธิตก็ต้องเคารพกติกา นะครับคงไม่กล้าสุ่มเสี่ยง
อ่า
เพราะเดี๋ยวนี้โซเชียลมัน มันไหวตัวนิดเดียวเขาก็รู้แล้ว
อืม
นะครับเขาก็รู้แล้วน้องสาธิตเราคงไม่ คงไม่มายุ่งแล้วต้องปล่อยให้น้องสาธร
อ่า
เอ่อเล่นเอง ส่วน ไอ้ความเป็นห่วงความเป็นพี่เป็นน้องก็ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วนะครับ ครับ
ครับ